สวัสดีครับ การกินใบย่านางเขียว ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับชีวิต ก็คือการกินแบบสดๆ วิธีกินผมได้ทำแล้วนะครับ อยู่นี่ตอนใบย่านาง ตอนแรกๆ การกินแบบสดก็จะดีเพราะจะไม่เกิดการสูญเสีย ถ้าไปปั่นมันจะเกิดความร้อน และจะทำให้มันเกิดการสูญเสีย ดังนั้นควรกินใบสด ก็คือเด็ดมาเสร็จแล้วล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นก็เคี้ยวกินได้เลยครับ หรือใครที่ไม่มีฟัน หรือเคี้ยวลำบากก็ให้ เด็ดใบมาแล้วล้างน้ำให้สะอาดเสร็จแล้วก็หยิก หยิกให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ จากนั้นก็ไป ใส่ไว้ในข้าว คือหรือโรยใส่ไปในข้าวเลยครับ แล้วก็กินเข้าไป พร้อมกับอาหาร เมื่อเรากินเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะสามารถดูดซึมได้โดยที่เราไม่ต้องไปเคี้ยวใบมันอีกต่อไป ก็จะได้ผลประโยชน์สูงสุด ที่สำคัญก็คือสะดวกง่าย เพราะว่าถ้าเราไปปั่น บางมื้อเราอาจจะไม่ได้กินนะครับ เพราะว่าความขี้เกียจของเรานั่นเอง ส่วนตัวผมก็จะกินวันละ มื้อละห้าใบ สามมื้อก็สามมื้อก็สิบห้าใบ แต่ถ้าหากว่าวันไหนรู้สึกว่ามันจะ ไม่ค่อยได้ ผลเท่าไหร่ก็อาจจะเพิ่มเป็นสิบใบ เพิ่มเป็นสิบใบนะครับ ต่อมื้อ ก็ตกสามมื้อก็คือสามสิบใบ ก็ได้ครับ การกินใบยะนางเขียวจะทำให้ความดันต่ำ ดังนั้นเราควรจะมีเครื่องวัดความดันติดไว้ประจำบ้านด้วยครับ ส่วนตัวผมจะทำการวัด ในตอนกลางคืนก่อนนอน ทุกคืน เครื่องวัดความดันตัวหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทนะครับ ก็ควรซื้อติดไว้เพื่อชีวิตที่ดีกว่า วัดการวัดจะวัดได้ ความดันตัวล่าง ความดันตัวบน แล้วก็ หัวใจเต้น ส่วนตัวผมนั้นเป็นไทรอยด์สูง รักษากับหมอหลวงมาประมาณ สองปี ประมาณสองปีแล้ว ก็หายแล้วนะครับตอนนี้ วันที่สองเดือนมีนาคมนะครับ สองมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบ หมอก็ให้เลิกกินยาแล้วครับ วันนี้วันที่สิบเก้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เลิกกินยามาสิบเจ็ดวันแล้วครับ ยาที่กินก็จะมี เลิกกินยาที่หมอหลวงจัดให้มาสิบ มามาประมาณสิบเจ็ดวันแล้วครับ หลังจากผมเลิกกินยาความดันของผมจะพุ่งขึ้น ตัวล่างพุ่งขึ้นห้า ตัวบนพุ่งขึ้นห้า หัวใจเต้นพุ่งขึ้นห้า คือจากเดิมหัวใจของผมตอนกินยานะครับ กินยาควบคุมไทรอยด์นะครับ ไทรอยด์สูงนะครับ หัวใจผมจะเต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า ครั้งต่อนาที ความดันตัวล่างจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปด ความดันตัวบนจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้า หลังจากหลังจากเลิกกินยาไป สิบเจ็ด วัน ผมได้วัดทุกวันนะครับ ความดันก็หลังจากเลิกกินยาก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ หัวใจดีขึ้นห้าก็คือประมาณจากที่จากห้าสิบห้าก็จะเป็นหกสิบ หกสิบครั้งต่อนาทีนะครับ ส่วนความดันตัวล่างจากห้าสิบแปดก็จะขึ้นมาประมาณหกสิบถึงหกสิบสามเลย ส่วนความดันตัวบนจากแปดสิบเก้าก็ขึ้นมาประมาณเก้าสิบสี่ก็คือขึ้นประมาณห้าทั้งหมด อันนี้วัดมาตลอดทุกคืนผมจะวัดก่อนนอนนะครับ การกินที่ดีที่สุดก็คือจะต้องกินกระจายกันคือการกินเป็นสามมื้อ ถ้าหากว่าเรากินมื้อเช้ามื้อเดียว คือกินมาเลยสิบห้าใบ ผลที่ได้จะไม่ดีเท่ากับกินมื้อละห้าใบสามมื้อรวมสิบห้าใบ อันนี้ผมได้กินกับตัวผมมา เป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งปีแล้วนะ ก็รู้สึกว่าการกินสามมื้อดีกว่าการดีกว่าการกินมื้อเดียว ส่วนการกินใบนั้นนับใบอย่างไรขนาดกี่เซน อันนี้ไม่ต้องไปสนใจ สนใจว่าห้าใบก็พอ จะเป็นใบแก่หรือใบอ่อนก็ได้ ก็คือห้าใบ ห้าใบที่ในนี้ไม่ใช่เอาใบจิ๋วๆมามาพูดนะครับ ก็คือเด็ดให้มันมีความใหญ่เล็กน้อยก็แล้วกัน จะใหญ่มากใหญ่น้อยก็ไม่สนใจ คือห้าใบจบ ส่วนตัวผมจะกินชอบกินใบอ่อนมัน แต่ถ้าใบอ่อนไม่มีก็เล่นใบแก่ ถ้าใบแก่ๆเนี่ยใบเล็กๆเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ ก็นับเป็นหนึ่งใบเลยครับ ไม่จำเป็นจะต้องว่าใบเล็กใบใหญ่ คือนับได้ห้าใบก็เป็นอันว่าจบครับ ไม่สนใจเล็กใหญ่ ไม่สนใจว่าใบอ่อนใบแก่ กินมันคือห้าใบ แต่ถ้าใบอ่อนนะครับ ใบเล็กไม่ได้นะครับ ต้องถ้าใบใบอ่อนควรจะเป็นใบใหญ่ๆหน่อยนะครับ โดยนับห้าใบนะครับ แต่ถ้าเป็นใบแก่ใบเล็กๆ สามารถนับได้หนึ่งใบได้เลยครับ ก็ควรกินค้าๆกันไปก็แล้วกัน ใหญ่บ้างเล็กบ้าง เด็ดๆมารวมแล้วห้าใบก็จบ ต่อมื้อนะครับ อย่างที่บอกนะครับการกินเราก็จะต้องมีการวัดความดันทุกคืนก่อนนอนนะครับ ก็ต้องสละเงินนิดหน่อยสำหรับการซื้อ เอ่อเครื่องวัดความดัน ซึ่งตัวนี้สำคัญมากนะครับความดัน เพราะว่าถ้าความดันสูงเนี่ยอาจจะทำให้ท่านเป็นหนึ่งโรคหัวใจโต มันดันนะครับ มันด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 ัน หัวใจท่านอาจจะโต ดังนั้นจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เดินขึ้นบันไดก็จะเหนื่อยเลย แล้วจะ หาว่าผมไม่เตือน แล้วก็ ถ้าความดันสูงเนี่ยจะทำให้เส้นเลือดมันแข็งนะครับ เส้นเลือดแข็งตัวแล้วก็จะแตกในที่สุด ซึ่งนั่นอาจจะทำให้ท่านเป็นอัมพาต เป็นอัมพฤกษ์ อันตรายมากนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องวัดความดันช่วยท่านได้ครับ ช่วยดูว่าท่านความดันวันนี้เท่าไหร่ ต้องกินยาหรือไม่ เพิ่มใบยานางหรือไม่ อันนี้จำเป็นต้องมี เพื่อชีวิตที่ดีกว่าครับ เชิญชม วิดีโอได้เลยครับ ส่วนอันนี้ก็ เป็นย่านางเขียวนะครับ เนี่ย มีย่านางเขียวนะครับ แล้วก็มี มีย่านางเขียวนะครับ มีย่านางเขียวนะครับ ย่านางเขียวปลูกกระถางละสองต้นนะครับ อันนี้ อันนี้ปลูกกระถางสองต้น ปรากฏว่าไม่ค่อยงามนะครับ ปลูกสองต้นไม่ค่อยงาม ไม่ค่อยงามนะครับ ไม่ค่อยงาม ไม่ค่อยงาม แต่ก็พอได้ แต่อันนี้สังเกตดูนะครับ อ่า ย่านางย่านางเขียวต้นนี้ ผมปลูกต้นเดียว ปรากฏว่างามกว่าสองต้นอีกครับ ออกใบเยอะกว่าสองต้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็นที่เข้าใจได้ว่าการปลูกกระถางเดียวหลายๆต้นนั้นไม่ดีครับ ก็ปลูกกระถาง ละต้นนะครับ เพราะว่ามันจะได้รากไม่ได้ มันจะได้รากไม่ได้แยกพันกันหรือ แย่งอาหารกันมากเกินไปนะครับ ต้นเดียวกับดกกว่าสองต้นนะครับ ใบนะครับ แล้วผมกินตอนนี้ก็กินเวลาห้าใบอ่ากินผมกินตอนนี้มื้อละนะครับ มื้อละห้าใบ กินก็สามมื้อต่อวันครับ สามมื้อมื้อละห้าใบก็สิบห้าใบครับ วันละสิบห้าใบ กินวันละสิบห้าใบนะ คือมื้อละห้าใบ ส่วนใบเล็กใบใหญ่คือผมไม่ได้สนใจแล้วตอนนี้ผมจะนับเป็นใบ คือห้าใบจบ ส่วนใหญ่ผมจะเด็ดใบอ่อนกินนะครับ ใบอ่อนที่มันออกมาแล้วค่อนข้างใหญ่ๆ ใหญ่นิดๆนึงก็เอาละ ไม่ค่อยกินใบแก่เท่าไหร่ แต่ถ้าไม่มีก็ต้องเล่นใบแก่ แต่ถ้ามันมีใบอ่อนอะ ที่ใบพอใช้ได้ก็ผมก็จะเด็ดใบใบอ่อนมากินครับ เงาะเงาะนี่นี่คือเงาะครับ เอ่อเงาะผมไม่ได้กินแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ถูกกับผม กินแล้วไอ้พวกนี้มันจะเอ่อ ทำให้หัวใจผมเต้นแรงหมดเลยกินไม่ได้นะครับ เพราะผมเป็น หัวใจผมจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่อนไหวครับหัวใจผมจะอ่อนไหวนิดนึงเพราะฉะนั้นไปกินในพวกอะไรกระตุ้นกระตุ้นแรงๆไม่ได้ จะทำให้เร่งหัวใจ ถ้ากินใบยะนางแดง ใบยะนางแดงหรือใบยะนางเขียวเนี่ยจะทำให้หัวใจผมเต้นช้าลง ความดันผมต่ำลงนะครับซึ่งทำให้ผมอยู่สบายขึ้นนะครับ และ การกินพวกใบยะนางนะครับมันจะทำให้เราอายุยืนขึ้นนะครับเพราะว่าหัวใจเต้นช้าลง